ขนมิงนะคะ แพรตัวนี้เหลือแค่ลูกเดียวแล้วใช่ปะ มี แอล ดับเบิลยู ศูนย์ สาม เออมีมีก้อนใหม่อีกไหม หรือว่าแค่
มีหนึ่งลูกว่างหนึ่งลูกใหม่หนึ่งรีวิวหนึ่ง
มี โอเค อ่ะ แม่มีว่างรีวิวหนึ่งใหม่หนึ่งกางเกงหนังนะคะกางเกงหนังนะลูกค้าอุ้ยตัวนี้ใหม่ป้ายห้อยเลย
ถ้าหนีบมันจะเปื้อนของลูกค้าไหมพี่
ฮะ
มันจะยับ
มันจะยับไหมหนีบไม่ต้องไม่ต้องหนีบก็ได้เราโชว์อย่างนี้เลยลูกเออ โชว์เลยเรียงเลยแม่ ไม่อยากรู้ว่าปนกระโปรงหรือเปล่าแค่นั้นเองเพราะว่าอย่างของ พี ดี อ่ะเขาจะมีปนกระโปรงด้วยอุ้ยกางเกงหนังเลิศนะ กางเกงหนังแซ่บนะเออใหม่ ใหม่พี่บอกตามตรงแต่ก่อนได้ของคิงมาได้ของเลสมา มันเก่ามีฝุ่น เออไม่ได้ใหม่เอี่ยมเนี่ยเห็นไหมใหม่แบบ ใหม่แบบนี้เลยหนังไม่ติดกันใช่หนังไม่ติดกันเลยหนังนิ่ม หนังนิ่มค่ะพี่ หนังนิ่มเลยแล้วก็ของใหม่มือหนึ่งเยอะด้วยเนี่ยติดป้ายห้อยมาหลายตัวนะเนี่ย มีติดกระโปรงไหมเดี๋ยวเรามาดูกันลูกค้าหรือว่าจะเป็นกางเกงล้วนนะคะเออหรือว่าจะเป็นกางเกงล้วนเพราะว่าอันนี้ก็เป็นลง yellow เพิ่งทำมาให้ใหม่เลย
มากเลย
เท่าไหร่ how much
หนึ่งพันเจ็ดร้อย
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถุงยี่สิบกิโล เนาะถุงยี่สิบโลนะคะลูกค้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท พันเจ็ด นะคะ ได้งานหนังแบบนี้ไปขายยี่สิบโลไม่อัดก้อน นะคะไม่อัดก้อนนะลูกค้าเฮ้ยเลิศนะอะไรปังปุริเย่ นี่ลูกค้าเอลสม็อกเอลตะขอมาหมดนะคะสไตล์วัยรุ่นเฮ้ยอันนี้จะเท่นะ ถ้ามาไวกว่านี้เนาะเป็นช่วงแบบพวกงานคาวบอยงานออกคอนเสิร์ตนะอุ้ยมันขายกันมันเลยล่ะเนี่ยแชแนวแนวเนี้ยสไตล์นี้ ลูกสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับตัวหนังเนี่ยที่เหลืออยู่ลูกค้าเนาะงานหนังเรามีต้นรุ่นเนี้ยเหลือแค่ลูกสุดท้ายแล้วลูกค้าที่เป็นกางเกงสวยๆรหัส ซี เอฟ มา
ชอช้างสามสิบหกค่ะ
ชอช้างสามสิบหก รหัส ซี เอฟ นะคะชอช้างสามสิบหกค่ะพี่กางเกงหนังกางเกงล้วนนะน่าจะไม่ติดกระโปรงเลยเพราะว่าเปิดมาจะครึ่งหนึ่งละ ไม่มีกระโปรงนะเป็นกางเกงล้วน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทชอช้างสามสิบหกนะคะ โอ้ยมีเมื่อกี้มันมีปอมๆไง ตัวก่อนหน้าก็มีปอมๆมีตัวห้อยปอมๆให้นะคะ อ่าตัวนี้นะคะพี่ขาเป็นงานกางเกงหนังนะยี่สิบโลไม่อัดก้อน หนึ่งพันเจ็ดร้อย
พี่พลอยจ๋ารีวิวไปแล้วค่ะ
นะคะมี รีวิวไปแล้วเหรอขอบคุณมากค่ะ
มีลูกใหม่อีกลูกหนึ่ง
ตอนนี้จะมีลูกใหม่อีกลูกนึงนะลูกค้า
นอนหนูสามสิบหกนะ
ใครอยากได้ถุงใหม่นะคะไปลุ้นก็นอหนูสามสิบหก นะคะอยากได้ถุงใหม่ไปลุ้นนอหนูสามหกได้วินี่สวย นะคะหนังค่อนข้างดีค่ะพี่ไม่ไม่เก่าไม่เก่าไม่ฝุ่นใหม่เลยแล้วก็ยางขอบเนี้ยค่อนข้างสภาพดี เลยแหละดีเลยใหม่เลยพี่นะคะ นี่ใหม่เลยใหม่เลยสภาพดีไม่อัดก้อนก้อนใหม่นอหนูสามสิบหกเนาะนะคะมีเสื้อตรุษจีนยังไม่มีเลยค่ะพี่ นะกี่เผาอ่ะกี่เผาอ่ะอยากได้มาเยอะมากเลยกี่เผาก็มาไม่ทันน่าจะไม่ทันเพราะว่าตรุษจีนมันยี่สิบแปดยี่สิบเก้านี้แล้วเนาะเออนะตรุษจีนก็คือปลายเดือนนี้แล้วหนูว่าตู้เข้าไม่ทันแน่เลยต้องไปลุ้นแล้วตอนนี้ไปลุ้นป้ายแพนด้าลุ้นตู้บูบลูว่าจะมีแบบกี่เผาได้มาไหม ใครได้ตุนไปก่อนหน้านี้โชคดีมากเลยอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงตู้ก่อนปิดปีใหม่อ่ะมีกี่เผามาด้วยพี่มีกี่เผามาด้วยแต่มาไม่เยอะนะคะใครได้ตุนไปลดมาก ห้าสิบห้า แอล ไหมพรมแขนเออนะนะแต่คนนะห้าสิบห้า แอล ได้ประมาณกี่ตัวห้าสิบห้า แอล ลูกหนึ่งจะอยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบ ถึงสองร้อยห้าสิบตัวบวกลบค่ะพี่ นะ รุ่นเนี้ยกางเกงหนังอะหนังใหม่มากเลยนะพี่สังเกตนะถ้าหนังมันเก็บนานๆนะหนังมันจะเริ่มเหนียวนะถ้าเก็บมานานๆอยู่มานานๆหนังจะเริ่มเหนียวติดนะสีตก
อ๋ออันนี้มันเป็นกระโปรงข้างหน้าแต่ว่าอันนี้มันเป็นกางเกง
เอ อ เออกระโปรงกางเกง feel นั้นสวยนะหนังตัวเนี้ยหนูเชียร์เลยแค่ว่าไม่ปนกระโปรง เป็นอีกอีกรุ่นที่หนังสวยของเยลโล่ทำหนังดีหนังแจ็คเก็ตหนังหนาแจ็คเก็ตหนังบางผ่านหมดกางเกงหนังผ่านเคาะเลย เล่นถ้าใครเป็นสายหนังเล่นงานเยลโล่ได้ลูกค้าสวย
ยี่สิบโลประมาณเจ็ดสิบเอ็ดตัว
เจ็ดสิบเอ็ดตัวยี่สิบกิโลเจ็ดสิบเอ็ดตัวนะคะ
เจ็ดสิบเจ็ดที่
เจ็ดสิบเจ็ดก็ตีประมาณเจ็ดสิบ แปดสิบบวกลบนะคะลูกค้า ไหมพรมแขนยาวมีไหมไหมพรมแขนยาวมีนะคะพี่พี่แอนนาใช่ไหมพี่แอนนาอยากได้เป็นแบบบางหรือแบบ หนาถ้าแบบหนาสเวตเตอร์ไหมพรมสวมหัวมีหลายรุ่นมากเลยสวยด้วยอ๋อมีทั้งเบอร์ถูกสุด สองพันสี่ สองพันเก้า สามพันเก้า มีหลายรุ่นแต่ถ้ารุ่นบางก็จะมีเป็นพวกอ๋อแนวแบบ